เป็นไงคะ ได้ฟังเพลงชาติไทยนะคะ ในเนื้อร้องที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนฝึกร้องตามได้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะลูก นั่นแหละครั้งต่อไปนะคะ เวลาเราได้ยินเสียงเพลงชาติ ไม่ว่าตอนเช้า หรือตอนเย็นเราต้องทำไมนะลูก ต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ อ้าวทีนี้เมื่อนักเรียน ร้องเพลงชาติได้ถูกต้องแล้วนะคะ ถูกต้องจากคำร้องที่คุณครูพานักเรียนฝึกอ่านนะคะ ในเนื้อเพลงหน้าที่เท่าไหร่นะลูก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกต่อนะคะ อ่าน อ่านซ้ำๆในเนื้อเพลงนะคะ จะได้ร้องได้ถูกต้อง อ่า ทีนี้เรามาดูคุณครูมีงานให้นักเรียนทำให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ทำลงในสมุดเช่นเคย ครั้งก่อนนี้คุณครูให้นักเรียนวาดรูปธงชาติไทยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ เราเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ตอน ตอนไหนคะ แล้วเวลากี่นาฬิกา คำถามข้อที่สอง เชิญธงชาติลงจากยอดเสา ตอนไหนคะ เวลาอะไร มีสองคำถามให้นักเรียนตอบนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เขียนมาสวยๆนะลูก เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ